คือประมาณว่าเราจะทิ้งเข้าอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โฟร์ Wheel Story กันอีกครั้ง วันนี้เราจะไปไหนกัน รู้ไหมที่รัก
เขาใหญ่เหรอ
ใช่แล้วเราจะไปเขาใหญ่ วันนี้เรามีงาน meeting รถ Toyota Hilux แอล เอ็น หนึ่งร้อยหก
แล้วคันที่เราเอาไปคือ
คันที่เราไปก็คือ แอล เอ็น หกห้า ToyotaHero
อัน
มันคนละรุ่นใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีรถหนึ่งร้อยหกณตอนนี้ ซึ่ง แอล เอ็น หกห้า เนี่ยมันก็ยังอยู่ในตระกูลเดียวกับหนึ่งร้อยหก ซึ่งเพราะว่ามันเป็น generation ที่สี่ก็คือแบบว่าเป็นรุ่นพี่
อืม
ถ้าเราเป็นรุ่นพี่ มันก็ยังอยู่ในรหัสที่ยังอยู่แบบเป็นตระกูลคล้ายๆกันประมาณนี้ ใช่
ตอนนี้
มันจะเพิ่งออกจากบ้าน เดี๋ยวเราจะไปแวะซื้อกาแฟก่อน
ตอนประมาณ
นี้ประมาณจะแปดโมงแล้ว ประมาณ
ใช่
เจ็ดโมงสี่สิบห้า
ใช่
อืม แล้วคิดว่ารถคันนี้จะพาเราไปถึงที่หมายไหม
ถึงสิ
ทุกคนรู้เลย รถคันนี้มันคือ legendary
อืม
มันเป็นตำนานมาก ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมันจะมีรายการทีวีอันนึง ผมน่าจะชื่อ The Glory มั้ง
อือฮะ
ของประเทศอังกฤษ เขาเคยเอารถรุ่นเนี้ย ToyotaHero เนี่ย ไปแบบว่าไปทำเป็นรายการ คือเขาเอารถคันนี้ไปแบบทำไม่ดีไม่ร้าย รุนแรงมาก
เคยไม่เคยดู
เอาไปเผาไฟ
หรอ
ขับลงทะเล เอาไปทำให้หินทับ ตกจากตึกสิบชั้น ร้อยชั้นอะไรนั่นน่ะ โอ้โห สุดยอดมาก และสุดท้ายรถคันนี้คือยังขับได้ มัน มันเป็นรถที่ถึกมาก
Legendary
ทุกคน คือรุ่นนี้ทำให้โตโยต้ามีชื่อเสียงแบบโด่งดังมากๆ
อืม
เป็นรถกระบะคานแข็งที่แบบทำให้โตโยต้ามีชื่อเสียงโด่งดังมาก จนทำให้คนที่ชอบรถรุ่นนี้ไปเล่น หนึ่งร้อยหก ก็คือรุ่นถัดไป เจเนอเรชันที่ห้า
อ่า
ใช่ แล้วก็
เข้าใจ
วันนี้เราจะไปดูกันว่าที่งานน่ะจะมีรถ แอล เอ็น หนึ่งร้อยหก เด็ดๆ อะไรบ้าง คันไหนสวยๆ เดี๋ยวเราจะไปแบบ
ถ่ายมา
ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเค ตอนนี้เราไปกินกาแฟกันก่อนดีกว่า
โอเค เราเติมลมเสร็จแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
แล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมง
ใช่ประมาณสามชั่วโมงไปถึงเขาใหญ่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตรงไหนของเขาใหญ่
จากแมปอะมันเขียนประมาณว่าหนองน้ำแดง คิดว่าน่าจะเป็นแถวนั้น
หนองน้ำแดงใช่ไหม
ใช่
อืม
โอเค
เราไปเที่ยวกันเขาใหญ่อีกแล้วเนาะ
ใช่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวก่อนนะคะ
เออกินอะไรเรายังไม่ได้คิดเลยเลย
แต่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร ก็ลองไปเจอกันนะคะ
โอเค แล้วเราไปเจอกัน ตอนนี้เราถึงไอ้ตรงสะพานที่มันมีโรงโม่หินนะเนี่ยที่มันขึ้นเขาอะติดอีกแล้ว
ติดมากค่ะทุกคน
ติดเหมือนเดิม ไม่รู้เป็นอะไรและตอนนี้คือ
อาจจะมองไม่เห็น
รถเก่าๆอะเนาะแอร์มันเย็นแหละ แต่ว่าถ้ารถมันไม่ได้เคลื่อนที่ มันก็จะร้อน เพราะแดดประเทศไทยคือร้อนมาก ไม่ไหว คือผมต้องเอาอะไรมาบังเพราะว่าผมทนแดดไม่ไหว ร้อนจริงๆ แล้วก็จนถึงตอนนี้นะ เราก็ยังไม่เจอผู้ร่วมทาง เลยสักคันเดียว เขาน่าจะออกมากันเย็นๆหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะเออคุณมือคิดว่าไงกับการรถติดแบบนี้เราคิดว่าไง
น่าเบื่อ
น่าเบื่อมาก โอเค เรามาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งบาย น่าจะเห็นอยู่นะ ตอนนี้เราเหมือนจะเกิดปัญหาเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่ใช่ปัญหาที่ตื่นตระหนกขนาดนั้น คือไฟ T-belt filter แล้วก็ลูกแบตเตอรี่ชาร์จมันขึ้น ไดชาร์จของเราเหมือนจะมีปัญหา ซึ่งถ้าเราดับเครื่องเราจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องได้เลย
A few moments later.
แล้วตอนนี้เราก็กลับมาแล้ว เราเกือบกินข้าวลิงแล้ว เนื่องจากตอนนี้เราโชว์ไฟสัญญาณตอนนั้นนะที่เป็นไฟแบตกับ T-belt กับตัวไอ้นั่นน่ะ ขึ้น
Charger
ใช่ มันหมายถึงว่าไดชาร์จมันมันไม่ทำงาน ไดชาร์จมีปัญหา เราก็ได้แวะร้านไดชาร์จอะเนาะร้านซ่อมพวกไดชาร์จร้านอู่ข้างทางทั่วไปนี่แหละ คือตอนแรกคือเขาจะให้เปลี่ยนเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะช่างที่อู่ที่บ้านเราอะที่บ้านผมอะเนาะเขาก็โทรมาบอกว่าลองเช็คดูตรงตรงฟิวส์ที่มันเป็นสายไฟต่อเข้าไดชาร์จว่ามันขันสนิทขันแน่นหรือเปล่าเนี่ยสรุปก็คือ พอขันปุ๊บทุกอย่างก็หายปกติ เอารอดแล้วตอนแรกก็เกือบเกือบกินข้าวลิง ได้เกือบจ่ายค่าไดชาร์จไปหลายพันอยู่ ซึ่งไม่คุ้มก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น ผมก็ว่าสไลด์กลับคุ้มกว่าสไลด์รถกลับยังคุ้มกว่า แล้วตอนนี้เราถึงแถวแถวเขาใหญ่แล้ว ประมาณ สิบนาทีไม่เกิน
เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่งานเนาะ
เจอกันที่งานดีกว่า แต่ร้อนมาก
บ๊ายบาย
เอ๋บ้า และตอนนี้เราก็ถึงทางเข้างานแล้ว ทางเข้างานเป็นไงบ้าง
ฟึบอ๋อ มองไม่เห็นเลยค่ะ ฝุ่น
มันเป็นทางลูกรังเนาะ ก็เหมาะกับรถพวกนี้แหละ ln106 รถกระบะสายออฟโรดคานแข็งนะ มันก็ต้องมาทางอย่างนี้แหละ ถึงจะเข้า กับบรรยากาศ แล้วก็เข้ากับ feeling ในการขับขี่รถแบบนี้ เป็นไงบ้าง นั่งมาสะเทือนถึงไส้เลยไหม
จะอ้วก
จะอ้วกเลยเหรอ เบอร์นั้นเลย
ตอนนี้จะอ้วกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะพาซิ่งเข้าไป
มาถึงก็ลงทะเบียน
มันมีน้ำแข็งกับน้ำเปล่าอ่ะบริการฟรีค่ะเลี้ยวซ้ายไปหรือก็ไปลองดู
ครับ โอเค
แล้วก็มีเป็นเหมือนพวกลาบส้มตำอ่ะที่เขาทำขาย
โอเคครับ
ก็เลย ก็ซื้อกินได้เลย
ได้ครับ
อืม เรามาลงทะเบียนแล้วนะคะ
สวยมาก
เออ เยอะอยู่นะ
เราเหมือนแกะดำนะ ส่วนมากมีแต่ร้อยหกเห็นไหมสีขาวๆอ่ะ ร้อยหกหมดเลย เราเป็นแกะดำ เราเป็น ln165 ไม่เป็นไร เรายอมเป็นแกะดำเพราะเราไม่มีรถ แต่ว่ายังดีที่ถือว่าเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องกันนะ เราเป็นหกห้าเราเป็นรุ่นพี่ แต่คนขับอายุน้อยมาก
อะไรอ่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ถึงในงานแล้ว แล้วเรามาจอดเป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายสอง อากาศร้อนระอุ แต่ว่า location สวยมาก เป็นแบบเป็นเนินเขา แดดดูแดด my god รถตอนนี้ที่อยู่ในงานมีประมาณ ยี่สิบ คันได้ แต่คิดว่าเย็นๆ น่าจะมีเข้ามาอีกหลากหลายคัน มีสวยๆเต็มเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมว่าจะมาถ่ายตอนช่วงแดดลงหน่อย เพราะว่าตอนนี้แสงมันจ้า คิดคิดว่าจะออกไปหาอะไรทานก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีคันไหนสวยๆบ้าง แต่ที่เห็นละมีสวยๆหลายคันเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามารอเขาเข้าขบวนกัน แต่ของเราไม่ได้เข้าเพราะเราเป็นแกะดำ เดี๋ยวรออีกประมาณสักไม่เกินสิบนาที เขาจะขับขบวนเข้ามา จะได้มาชมรถสวยๆกันตรงนี้ โอเค และเราก็ทำภารกิจวันนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือพาทัวร์ดูรถ วันนี้มีรถสวยๆเพียบเลย แล้วก็มีช่วงเย็นที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ผมไม่ค่อยได้ถ่ายมาก คือก็มีรถเข้ามาอีกเยอะเลย มีทั้ง ไทเกอร์ ฮีโร่ก็มีเข้ามาบ้างด้วย แปดสิบ ด้วย Toyota Land Cruiser สำหรับวันนี้เนี่ย ผมมีรถที่ผมชื่นชอบอยู่คันหนึ่งสำหรับสเปคผมนะ
คือ
ตามนี้ แล้วเพื่อนๆนะชอบคันไหนบ้าง คอมเมนต์มาให้เราด้วยนะ ว่าชอบคันไหนกันบ้าง เราก็จะลากันแล้ว ก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ย ฝากติดตามเราด้วยนะ ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ไอ จี
YouTube
YouTube ก็คือรอบหน้าเนี่ยอยากให้ผมเอารถคันไหนไปลุย อยากให้ผมไปลุยที่ไหน หรือว่าเราจะไปแคมปิ้งกันที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วย เรามีมาเร็วๆนี้แน่นอน แล้วเจอกัน บาย